สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะครับและพี่น้องคริสตจักรใจสมานรังสิตทุกท่านครับวันนี้ผมมาเที่ยวชมนะครับมาพาพี่น้องมาชมโครงการก่อสร้างอาคารพระนิเวศคริสตจักรใจสมานรังสิตนะครับนี่เป็นด้านหน้าอาคารนะครับเดี๋ยวสักครู่จะพาข้ามถนนนะครับไป ดูด้านในนะครับว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ไปเลยครับ สถานที่ตั้งของคริสตจักรนะครับอยู่ในซอยรังสิตนครนายก 54 นะครับทางเข้าหมู่บ้านเปรมปรีวรุณพรนะครับเปรมปรีวรุณพรนะท่านเข้ามานะครับก็จะเจอโรงปุ๋ยก่อนนะครับอยู่ซ้ายมือแล้วก็ขับตรงมานะครับจาก <coughs> ปากซอยนี่นะฮะเข้ามาเพียง 500 เมตรนะครับ500 เมตรนะท่านเข้ามานะครับก็จะเจอบันไดก่อนนะครับบันได3ขั้นนะฮะ ผมพาพี่น้องมาชมนะครับ โครงการของเรานะครับยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับหลังคาทัชนะถูกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ช่างเพิ่งก่อกำแพงเสร็จนะครับช่างเพิ่งก่อกำแพงด้านทิศเหนือเสร็จนะครับ แล้วก็อยู่ในกระบวนการที่ว่าเรียกว่ารอที่จะเท เรียกว่ามุกหน้านะครับมุกหน้านะฮะพา นี่นะฮะมุกหน้านะครับมุกหน้านะครับ เนี่ยฮะ แล้วนี่เรารอความพร้อมนะครับรอความพร้อมของ พื้นดินนะครับที่จะให้รถเครนเข้ามาเทนะครับมาใช้รถเครนเข้ามาเนื่องจากว่าที่คริสตจักรนั้นจำกัดนะครับจำกัดก็มีเพียงเท่านี้นะครับหมายความว่าสถานที่นั้นก่อสร้างเกือบเต็มพื้นที่นะครับดังนั้นนะฮะเราจะมีด้านหลังนะครับพาไปดูด้านหลังนะครับ เราจะมีด้านหลังตรงที่มี พื้นที่สีเขียวๆด้านนู้นนะครับนั่นเป็นของเพื่อนบ้านนะครับก็คือพี่เสน่ห์ทิพประชาที่อนุญาตให้เราใช้สถานที่ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านอย่างมากมายนะครับ นี่นะฮะเราจะใช้รถเครนจากตรงนั้นนะครับยกปูนขึ้นมาแล้วก็มาเทมุกหน้านะครับที่จะ ในรอบถัดไปนี้นะครับแล้วก็ยกหลังคานะครับยกหลังคาในที่นี้ก็คือยกทัชโครงเหล็กหลังคาขึ้นนะพร้อมกันในวันเดียวกันนั้นนะครับแล้วสิ่งที่พี่น้องเห็นนะครับนี่ก็คือบ่อรับบัพติศมานะครับบ่อบัพติศมานะครับอยู่ตรงเวทีเลยนะครับอยู่ตรงเวทีนะฮะ ผมจะพาพี่น้องไปชมบ่อ ศีลนะครับหรือว่าบ่อบัพติศมาของเราด้วยนะครับ นี่นะฮะพี่น้องที่พี่น้องเห็นนะฮะก็จะเป็น โครงสร้างนะครับของบ่อบัพติศมานะฮะก็มีบันไดลงไปนะครับ มีบันไดลงไปนะฮะ นี่นะครับอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางเวทีเลยนะครับนี่เวทีของเรานะฮะแล้วก็นี่กำแพงนะครับฝั่งด้านหลังของ กำแพงหลังเวทีนะครับก็จะเป็นห้องน้ำสุภาพสตรีสุภาพบุรุษนะครับแล้วก็ห้องน้ำ ผู้สูงวัยนะครับนี่นะฮะเราต้องใช้รถเครนเข้า ที่ดินด้านหลังของเนี่ยด้านหลังของคริสตจักรนะครับแล้วก็ขออนุญาตใช้ ที่ดินของเพื่อนบ้านของเราก็คือพี่เสน่ห์คุณเสน่ห์ทิพย์ประชา ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านนะครับนี่ฮะคือโครงสร้างของคริสตจักรนะครับพาพี่น้องมาดูนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้างฝั่งทาง ทิศเหนือนะครับเราก็จะ ทำเป็นห้องครัวห้องเก็บของนะครับ นี่นะฮะแต่ว่าเมื่อท่านเข้ามานะครับยังไม่ได้เป็นห้องประชุมสมบูรณ์นะครับเนื่องจากว่าเราจะมีทั้งห้องคริสตจักรเด็กนะครับเมื่อเดินเข้ามาทางประตูซ้ายมือก็จะเป็นห้องคริสตจักรเด็กแล้วก็ขวามือนั้นก็จะเป็นห้องสำนักงานของคริสตจักรนะครับ นี่นะฮะ ส่วนที่บ้านพักคนงานอยู่ตรงนั้นนะครับเราจะมีการรื้อถอนออกแล้วก็สร้างบ้านพักศิษยาภิบาลขึ้นด้วยนะครับซึ่งเป็นอาคารที่2นะครับอาคารที่2หลังจากนอกจากอาคารหลักหลังนี้นะครับนี่เป็นพื้นที่นะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตานะครับที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับของโครงการก่อสร้างอาคารพระนิเวศคริสตจักรใจสมานรังสิตนะครับฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อนะครับแล้วก็ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรอธิษฐานเผื่อพวกเรานะครับร่วมใจถวายเพื่อการก่อสร้างนี้ให้สำเร็จนะครับโดยการอวยพรที่มาจากพระเจ้านะครับฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับหากพี่น้องต้องการถวายมีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับสามารถโอนเงินผ่านบัญชีเลขที่ 311-403-8511 นะครับชื่อบัญชีคริสตจักรใจสมานรังสิตเพื่อที่ดินและการก่อสร้างรายละเอียดนะครับท่านสามารถดูเพิ่มเติมได้ในเฟซบุ๊กของคริสตจักรนะครับหรือช่องทางสื่อโซเชียลต่างๆของคริสตจักรต่อไปนะครับขอบพระคุณมากนะครับจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ